เอาละอย่างที่บอกวันนี้เชฟเองก็อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย
ใช่
ครับ
เพราะเขาจะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ไปทำที่อเมริกาด้วย
เขามีสองร้าน
ใช่ค่ะมีร้าน
แล้ว
อาหารที่นู่น
อาหาร
มีสองร้านที่นู้น
อืม
วันนี้คุณดูแต่ละเมนูของเขานะฮะ
ฮะ
อย่างเมนูแรกนี่อันนี้ถือว่าเป็น signature ของที่ร้านเลย
นี่
ใช่ค่ะแกงเหลืองมะละกอนะคะอันนี้เป็นปลาแซลมอนเป็นชิ้นเลยนะคะ
อ๋
นี่นี่นี่อยู่นี่แม่
คุณดู คุณดูนี่มะละกอ
อเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะเป็นแกงเหลืองมะละกอ
มะละกอใช้เป็นอย่างนี้เลย
ใช้เป็นแบบเหมือนที่เรากินอยู่ที่บ้านจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือตอนที่แม่ทำให้กินแต่ว่าเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เปลี่ยนเป็นปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
เพราะอารมณ์ของอาหารที่ร้านจะเป็น comfort food แล้วก็เป็นเขาเรียกอารมณ์เหมือนเราทำที่บ้าน
อืมอืม
ทานที่
ครับ
กินคำโตๆอร่อย
บ้าน
อืม
อร่อย
อืม
ค่ะ
ใช่เลย
แต่ทำแบบพิถีพิถันนะเนอะ
ตัวนี้ก็นะคะน้ำพริกสันคอหมูผัดน้ำพริกกะปิ
ค่ะ นี่ไงอีมนุษย์อีมนุษย์
สันคอหมูผัดน้ำพริกกะปิ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอชิมหน่อย
ค่ะจุดเด่นที่ร้านเนี่ยน้ำพริกกะปิเราอ่ะจะโดดเด่นมากอร่อยเพราะว่าเราจะใส่ใบตองแล้วเผา
อืม
อืม
อ๋อ
ย่างบนเตาถ่าน
อืม
เออมันได้ความหอมมันเนอะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะอันอันนี้อะไรอันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นปลาราดพริกแบบสูตรโบราณนะคะ
ปลา
อืม
ตัวนี้ก็เป็นไรซ์เบอร์รี่ปอเปี๊ยะสด
อืมอืมอืม
อ๋อเป็นแผ่นไรซ์เบอร์รี่เนอะ
ข้าวผัดปลาทูใช่ค่ะ
ใช่
ห่อเนอะ
เนี่ยแหละ
ข้าวผัดปลาทู
กินกับอะไรกินกับ
เขาบอกอร่อย
ชะอม
อะไรอ่ะ
ที่สุดเพิ่งมามีตอนนี้
ตัวนี้อร่อยใช่
ข้าวผัดปลาทูชะอมนี่คุณคุณออนก็บอกว่าเพิ่งมีเมนูมาใหม่ใช่ไหม
ค่ะแล้วตัว ใช่
ใช่ค่ะ
เออ
ตัวนี้คือเปิดตัวรายการนี้ที่แรกที่
อันนี้ก็น่าสนใจมากอันนี้ก็น่าสนใจ
นี่อะไรอ่ะ
แรกเลย
มาก
หมูผัดเครื่องไส้อั่ว
คือสันคอหมูผัดเครื่องไส้อั่ว
ฮะ
ผัด
มันแปลก
เครื่องที่ทำไส้อั่วเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
มันไม่มีใครทำใช่ไหมนี่เราเมนูใหม่เขียนขึ้นมาใหม่
เป็นเหนือพบใต้ใช่
อ๋อเป็นเหนือพบใต้
ใช่ค่ะ
ใช่
สันคอหมูผัด
คืออันนี้เปิดประสบการณ์สำหรับผู้รับประทานเพราะว่าเชฟเนี่ยเป็นคนเหนือ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ไปโตที่ใต้
อ่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยผสม
า
ผสม
ผสาน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเอาสันคอหมูเนี่ยมาผัดแบบ
อ๋อ เครื่อง
เครื่อง
เครื่องไส้อั่วเครื่อง
ไส้อั่ว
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 อืม
แล้วกินกับกระเทียมโทน
ใช่
กระเทียมโทน
กิน
กระเทียมทอง
ดอง
ใช
เกี่ยวกับ
ไข่ต้ม
่
ไก่ต้ม
ไข่ต้ม
เอออันนี้แปลกไม่เคยได้ยินที่ไหนเนอะ
แต่อันเนี้ยนี่คือ
ทูน่าป
ทูน่าฟูค่ะ
ู
ไม่ใช่ปลาดุกฟูนะอันนี้
ปลา
ทูน่า
ทูน่า
ทูน่าฟู
ทูน่า
ค่ะ
เออเอามา
แล้วทำเป็น
ตัวนี้
ฟูนะ
ก้อนน่าทานชา
น้ำพริกใช่น้ำพริกลงเรือนะคะทานกับหมูผัด
ใช่ค่ะ หมู
หมูหวานนะคะสูตร
หมูหวาน
อืม
เท้า
โอ้ยหมูหวานเขาชิ้นใหญ่ๆใหญ่ๆ
วรจันทร์
แล้วอันนี้ราคาน่าทานเหมือนกัน
เลยเนอะ
ตัวนี้เป็นเพสโต้ซอสค่ะปลากระพงย่าง
ครับ
ปลากระพง
ตัว
เอาปลากระพง
ปลากระพง
นี้ก็ไม่มีที่ไหนข้าวหอมใบเตย
ข้าวหอม
อ่
ข้าว
ใช้
คือยัง
หอมใบ
ใช้
า
เตย
นึ่ง
เอาเอาใบเตยมานึ่งเอา
ใช่ หอม
โอ้
ตัวนี้ค่ะพิเศษรายการนี้ด้วย
คือ
แกงรัน
แกงรันจวน
แกงรัน
อ๋อ
จวน
จวนแกงโบราณ
แกงรังจวน
ใช่ค่ะ
ความพิเศษของแกงรันจวนที่นี่คือยังไงฮะ
ไง อืม
ก็คือหอมน้ำพริกกะปินะคะแล้วจะมีมิติที่มันทานคำแรกคำที่สองคำที่สามไม่เหมือนกันเลยสักค
อื
อืม
ม
ำรสจะแตกซ่าไป
แกงรันจวนมันเป็นอาหาร
คุณลองไปกินดูบุ
เรื่อย
โบราณอ่ะเน
โกะนะฮะ
ๆน้องบุโกะเชิญค่ะ
อะกลิ่นมันจะแบบว่า
บุโกะน้องบุโกะต้องไปกินนะคะ
อ่ะ
แกงรันจวนนะ
มาค่ะอ่ะคุณโก
แกงรันจวน
คะ
ลองชิม
ลองทาน
ขออนุญาตนะคะ
เคยกินเคยกินแกงรันจวนไหม
เคยทานค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นจะรู้รสชาติของมันเนอะ
นะ แล้วที่เนี่ยเขาบอกว่าต้องไปกินเค้กร้านคุณทำไมเค้กร้านคุณถึงจะแบบเป็นที่หลายๆหมายปองหลายๆคน
เพราะทุกอย่างเนี่ยเราทำเหมือนเรารับประทานเองนะคะ
ค่ะ
มันจะอร่อยมีความสด พี่พี่
เค้กอะไร
เค้ก
พี่น็อตต้อง
อร่อยอ่ะ
มะพร้าวค่ะ
ลองทานตัวนี้
เค้กอะไรเค้ก
เค้ก
คือเด็ด
มะพร้าว
มะพร้าวค่ะ
เค้กมะพร้าวอ่อน
กำลังมองเข้าไปอยู่เห็นเนื้อมะพร้าวแบบ
ใช่ เค้กมะพร้าวอ่อน
แล้ว
เนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ข้าง
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ก็คือ
ในเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะมีข้างในแล้วก็
ในในเนี้ยเราจะนำเสนอเป็นอาหารไทยใช่ไหมคะ
เออ ฮะ
พิเศษก็คือส้มฉุนอันนี้ต้อง
ส้มฉุน
ของหวาน
ต้องทาน
ของหวานโบราณไงเขาจะมีรอยหอมเจียวข้างบนอะไรอย่างนี้กินกับมะม่วงสุก
เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองชิม ใช่
ค่ะ
ส้มแล้วก็ลิ้นจี่นะมันจะหวานหวานหอมหอมชื่นใจ
ใช่ค่ะ เพราะส้มฉุนก็คือเป็นคำมาจากคำว่าลิ้นจี่ในสมัย
อืมอืม
อ่
ก่อนใช่ลิ้นจี่
อืมอืม
า
ก็คือเป็นตามฤดูกาล
ฮะ
น้องออลองตักให้ให้พี่ไม่หมด
ก็จะมีอาหารที่แบบหลากหลายนะเป็นอาหาร
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่แบบไทยโบราณก็มีอาหารประยุกต์ก็มี
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะแน่นอนจ้ะน้องออนจ๋า ฝากร้านซะหน่อยเนาะ
น้องออนฝากเลยค่ะ
ใคร ฝาก
มาเดี๋ยวผม
ร้าน
เจ้าของ
ฝากให้
อะไรยังไงครับพี่น้องออนเชิญ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะไปที่ร้านของเรานะคะร้านหญิงค่ะ
อืม
อยู่ที่สนามบินน้ำนะคะก็ไปทานกันเยอะๆนะคะก็อยากให้ไปเจอพวกเรา
ครับ
อืม
ใช่ค่ะพวกเราก็จะอยู่ต้อนรับทุกๆคนนะคะแต่ว่านิดนึง
อืม
ค่ะ
ออนอาจจะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างต้องบอกตรงๆเพราะว่าเรายังติดภาระ
ติดภารกิจ
ภารกิจอ่า
ฝึกซ้อมด้วย
อืม
แข่งขัน
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาจะเสิร์ชจะไป
อยู่
ใช่
booking โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยต้องโทรที่เบอร์อะไรยังไงคะ
ศูนย์สองค่ะ
ใช่ค่ะ
เก้าหกเจ็ด ศูนย์ศูนย์เก้าห้า นะคะ ยังไงก็เจอพี่หญิงแน่นอนค่ะรอต้อนรับ
อืม
ค่ะ
แทนน้องออน
นะ
โทรมา
ด้วย
ค่ะ
ถามก่อนว่าโต๊ะเป็นยังไงบ้างจะมากัน
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
กี่คนอย่างนี้จอง
เรา
ใช่ค่ะ
ก่อนล่วงหน้าเนาะ
มีสองชั้นนะคะ จองล่วงหน้าได้ค่ะ
เปิดทุกวันเนาะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
ทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันไม่วันหยุดเนาะอืมอร่อย
อร่อยมากน็อต เนี่ยแกงเนี่ยหากินยากมากแบบ
อืม
เนี่ยแกง
ไม่มันมีนะ
ปีใหม่ก็เปิดนะ
มะละกออ่ะ
แต่มัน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 
คะ
ปีใหม่เปิดเหรอคะ
เปิด
เปิดค่ะ
นี่ส้มฉุนก็กินแล้วแบบมันชื่นใจอ่ะ
เนาะ เนาะเขา
มันชื่นใจ
นี่นะมันชื่นใจ
บอกต้องมาลองกินเค้กอ่ะคุณติดต่อไปนะฮะที่ร้านหญิงหรือ
อืม
add ไลน์หญิงศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้านะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากที่วันนี้เอาเมนูสารพัดมาให้เลยเนาะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
อร่อยทุกเมนูเลยแซ่
ขอบคุณครับคุณหญิงขอบคุณคุณนอนด้วยครับผมขอบคุณ
ขอบคุณค่
บมาก
ครับ
ะ
นะ
ค่ะ
ยังเป็นนักวอลเลย์บอลอยู่เนาะ
ค่ะยังแข็ง
ยังแข่งอยู่ยังแข่งอยู่
นะคะ
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสจะเชียร์ไปเชียร์
ได้ค่ะขอบคุณค่
นะคะขอบพระคุณ
ขอบคุณนะ
ะ
มาก
คะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ๆกลับมาพบกับแฉใหม่พรุ่งนี้นะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Good night ค่ะ